เมตตากูด้วย กูไม่ชอบเกมผีอยู่ จริงๆ ก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่า the Monster ให้กับก็อดซิลล่า เหี้ยโคตรเท่ ปิดประตูเพื่อความปลอดภัยทั้งกายและใจหัวใจกู เฮ้ยเหี้ย ไปเล่นได้ไหม นี่มันแดกกูแล้ว Run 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 อี นี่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  ก็วันนี้อยู่ในเกมผี ซึ่งเกมนี้กูแอบไปเล่นมานิดนึงแบบยังไม่จบนะยังไม่ถึงกลางเรื่องเลย ไอ้เหี้ยล่อสกูสะดุ้งเลยเหี้ยไม่อยากเล่นเลยแต่เอาเพื่อคอนเทนต์ไอ้เหี้ยเอ้ย อ๋อแล้วขอเข้าสู่ข่าวสารนิดนึงนะ ก็ตอนนี้เกม Valorant เวอร์ชันมือถือใกล้ออกมาแล้ว ถ้าเกม Valorant มือถือ ออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะเอามารีวิวให้ทุกๆคนดูว่าในเวอร์ชันมือถือนี้ของค่าย Riot มันจะเป็นยังไง ถ้าภาพสวยหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็จะเอามาให้ทุกคนรีวิวได้ดู ก็ติดตามมาสักพักแล้วแหละของ Valorant นี้ ก็กลับไปเข้าเกมต่อได้แล้ว
In this building, there are some echoes of the past. Try to collect them so we can see who you
ข้ามเรื่องยัง ข้ามเรื่องได้ยัง
What a psycho! What happened with the lights? Is this some kind of deja vu? I should go check out the fuse box in the control room.
โอ้ไม่ เฮ้ย แบบนี้อีกแล้ว ไม่จริง เมตตากูด้วย ขอร้อง กูยิ่งไม่ชอบเกมผีอยู่ รับรับรับ เมตตากูด้วย กูไม่ชอบเกมผีอยู่ ยิ่งเกมนี้ด้วยไอ้เหี้ย กูแอบไปเล่นมา ไอ้เหี้ย ขอเถอะ please เสียงเชี่ยอะไร เสียงเชี่ยอะไร เฮ้ย ก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่า the Monster ให้กับก็อดซิลล่า เหี้ยโคตรเท่ แอะแอะแอะมึงจะลุกมาแดกตับกูมานี่เหี้ย1794มึงจะลุกมาแดกตับกูเปล่า ถ้ามึงลุกขึ้นมาเดี๋ยวกูจะเอามึงไปทำเศษเหล็กไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ย ไปเล่นได้ไหม
Well, I need to find the electrical panel.
ปิดประตูเพื่อความปลอดภัยทั้งกายและใจหัวใจกู หัวใจฉันจะวาย
That's better. Now I need to turn on the second fuse box.
เมตตาฉันด้วยเถอะ เมตตาฉันด้วยเถอะจ้าน้องนา เมตตาฉันด้วยเถอะน้องนา โอ้ย เหี้ย อย่านะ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  ไอ้เหี้ยนี่กูห่างเลยนะกูห่างเลยอ่ะห่าง
Holy shit.
ชิบหายแล้วโอ้ใช่เพื่อนชิบหาย ใช่เพื่อนชิบหาย ปิดประตู อะไรอีแหม่มเอ้ยนี่กูอยู่ห่างจากจอโทรศัพท์มากที่สุดแล้วว่ามันจำสแกร์ อย่านะอย่านะอย่านะ ตัวเชี่ยอะไรมาไหม เอ๊ะอะไร ต้องไปหาแผนที่อะ รับโทรศัพท์ได้รับตรงไหน ไอ้เปรตรับตรงไหน มันรับตรงไหน กูไปปิดประตูก่อนแหละไอ้เหี้ยอันนี้กูอัดตอนเย็น ดีนะไม่อัดตอนคืนไอ้เหี้ย ปิดประตู โอเคห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ปิดประตู มันอยู่ตรงไหน เสียงมันอยู่แถวเนี้ย ล็อก เสียงอยู่แถวนี้มันอยู่ไหนวะ อยู่ตรงไหน มันอยู่ข้างนอก รู้ละไอ้เหี้ยไม่อยากออกไป นี่คือเกมผีเกมแรกที่ทำให้กูกลัวขนาดนี้ เฮ้ยนี่เกมแรกเลยนะเนี่ยที่ทำให้กูกลัวขนาดเนี้ย ก็ซิล่าหาย
Well, starting to remember? How do you like my gift? Like it? Like it? It loves, loves to play.
โอเคก็ซิล่าดิออมมาสเตอร์ ซ่อนตัวในห้อง โอเค กูรู้แล้วทำไมมันถึงให้กูใส่หูฟัง นี่มันแดกกูแล้ว ไอ้เหี้ย แม่งลอกกูเลยเออ แล้วทำไงให้เล่นให้ชนะเนี่ย หาที่ซ่อน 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 ล็อกอีก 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 กูไปซ่อนแล้ว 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 ปิดประตู แอบแบบคนฉลาด กูแอบแบบคนฉลาด อยู่ไหนวะ มึงเหล็กทั้งตัวงั้นมันก็ต้องได้ยินดิ โอ้โห ไอ้ก็อดซิลล่า โอ้โห เหี้ย อยู่นี่ อย่านะไอ้เปรต ไปไกล ไปไกลเลยเปรต ไป ไปไกลๆนะไอ้เหี้ย อย่ามายุ่งกับชีวิตจูอย่ามายุ่งกับชีวิตกูไอ้เหี้ย ไปไกลๆ ต้องไปทางไหนอ่ะ ห้องเก็บสัมภาระห้องเก็บเอกสาร ต้องไปที่ไหน เอกสาร ไม่ใช่ดิ หนูอยู่ไหนวะ หนูว่าไฟฟ้าน้ำเงินเชี่ยอะไรอะ อยู่ตรงไหนอะ กูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงมึง กูได้ยินเสียงมึง Run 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 อี นี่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  กูขอเล่นแค่อีกตาเดียวพอไอ้เหี้ยใจกูจะวาย กูไม่ค่อยถูกกับเกมแบบนี้ไอ้เหี้ย ใจกูจะวายตาย มันออกแบบมาเป๊ะไงไอ้เหี้ย ไปซ่อนที่ไหน เอ้า แถวแถวแถวห้องเก็บเอกสารหรือ ไม่ค่อยอยากไปอ่ะ เข้ามาในห้องแล้ว มันจะมาแดกตับกูเหี้ยอย่าในนาส้นตีน ก็อยู่ตรงไหน อย่ามาแดกตับกูเหี้ย ไปไกลนะ ห้องนี้เหรอ ไปก็ไปวะ ไม่อยากออก ห้องไหน ต้องไปห้องไหน ต้องไปห้องไหน เกมผีเกมฟรีที่อุบาทที่สุดไอ้เหี้ยทำให้กูจำสแกร์อย่างงี้ อุบาทสัตว์เลย อุบาทมาก อุบาทเพราะอะไรไหมในใจกูแบบไอ้เหี้ยมึงไม่กูอยากเล่นกูไม่อยากเล่นก็ต้องเล่นไอ้เหี้ย มันแบบ มันใช่ไหม มันใช่ไหม ต้องให้มันไปที่อื่น ไปที่อื่นไอ้เหี้ย ไปไกลๆ เหี้ยเหี้ย อย่ามานะ ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่รีบไปวะ ไปไหน มาทางกูเปล่า มาทางกู มันมาทางกู แล้วก็ไป ไปไกลๆเลยเดี๋ยวไอ้เหี้ยอย่ามา ไปไกลๆไอ้เหี้ย น่ะคีย์การ์ดในห้อง ล็อก นี่ก็ล็อก เปิดสักที่ดิไอ้เปรตเอ้ย นี่ก็ล็อก คีย์การ์ดอยู่ไหนอะ คีย์การ์ด คีย์การ์ดอยู่ไหน แอบได้ โอเค เออ จ้า อยู่ห้องไกลอยู่นะ อย่างแรกอะคีย์การ์ดอยู่ไหน นี่ก็ล็อก มึงจะล็อกอะไรนักหนา มันจะล็อกอะไรนักหนาวะ เหี้ย อย่านะ อย่านะไอ้เปรต แล้วกูอยู่ห้องไหนเนี่ย กูอยู่ห้องไหน คีย์การ์ดอยู่ไหน เจอแล้ว ห้องกูนี่เอง อยู่ห้องกูเหี้ยเอ้ย อย่าเถอะ please อย่า อย่านะ อย่านะ กูฟังเสียงมึงอยู่นะ อะไร อะไร เออ ดี ดีนะ กูปิดแสง ไอ้เหี้ย กูได้ไม่ต้องตกใจ เอ้ย ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้กัน ไอ้เหี้ย แบบ น่ากลัวมากอะ ไอ้เหี้ย ถ้า ไอ้จริงอะ คนอื่นคงคิดว่ามันไม่น่ากลัว มึงลองเล่นเถอะไอ้เหี้ย แล้วกูไม่ได้เล่นเกมผีมา 4 เดือนได้อะ ไอ้เหี้ย น่ากลัวมาก ยังมีอีกสองเกม เกมผีด้วยที่กูยังไม่ได้รีวิว ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ละกัน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า